อย่ามาร้องผมเลยถ้าลูกหลานชั่วแล้วก็
ครับ
ไปโดนบ้างผมว่าสมควรโดน
สวัสดีครับผมโอ๊ค วีพีครับนี่ก็คือโบสถ์ที่เราได้สร้างไปแล้วต่อเติมไปแล้วอัปเดตภาพมาให้ดูกันนะครับตอนนี้เพื่อนๆก็ยังสามารถโอนเงินไปบริจาคสร้างโบสถ์ให้เสร็จได้ร่วมกันกับรายการผมได้ที่ ช่องทางนี้เลขบัญชีนี้นะครับ หรือโทรไปสอบถามหลวงแดงเจ้าอาวาสก่อนก็ได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุทุกท่านครับ สวัสดีครับผมโอ๊ค วีพีครับนี่ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอ FC ที่ชมรายการนะครับผมอยู่กับครีมแต่งผมดำเมลินครีมแต่งผมดำตัวนี้ต้องบอกกันว่าไม่ใช่น้ำยาย้อมผมและก็ไม่มีสารเคมีที่เกี่ยวกับน้ำยาย้อมผมนะครับวิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงอื่นใดนะครับเนื่องจากครีมเมลินนั้นมีส่วนผสมของสารบำรุงสุขภาพเส้นผมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้วก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อยแล้วก็ใช้หวีหรือแปรงเส้นผมให้ทั่วหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็หวีจะทรงได้ตามต้องการนะครับเส้นผมจะอยู่เป็นธรรมชาติไม่ต้องล้างออกเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ID Line นี้นะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่าย กล่องละ390 บาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ
แต่ว่าไอ้เรื่องที่ชาวบ้านจะร้องเรียนเนี่ยนะ
ครับ
รู้สึกจะแจ้งไป เดี๋ยวจะมีช่องทางเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านรู้ว่าจะร้องเรียนเนี่ยจะร้องเรียนคือมันมีหลักเกณฑ์หน่อยไงเพื่อไม่ให้ไปกลั่นแกล้ง
ให้แจ้ง ครับ ครับ
ผมไม่อยากให้ อำนาจเนี่ย ไปอยู่กับ นักร้องท่านใดท่านหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จะไปแผ่บารมีว่า เฮ้ย มึงเปิดบ่อนแล้ว ไม่สนใจกูเลยเดี๋ยวกูร้องมึงนะอย่างนี้ผมไม่เอา
ครับ ครับ
อยากได้จากชาวบ้านที่โดนรังแกจริงๆเดือดร้อนจริงๆนะครับมาเนี่ยเราจะได้เข้าไปช่วยฮะจะไม่ทำงานไปเสริมบารมีให้ใครนะครับ
ครับ ครับ
จะตีค่าทุกคนเท่ากันหมดไม่ว่าคุณจะเป็นชาวบ้านตาสีตาสา
ครับ
หรือจะเป็นนักร้องยิ่งใหญ่ระดับประเทศผมให้คุณค่าท่านเท่ากันหมด
ครับ
ความเห็นผมนะ
ครับ
ผมก็เจอหลายๆท่านมาบางอย่างชาวบ้านเขาไม่กล้ามาร้องหรอกเดี๋ยวเขาโดนยิงกระบาลเอา
ครับ
สังคมบ้านนอกมันเขาต้องไปทำมาหากินนะครับ แล้วก็ผมเองเนี่ย ก็มี FC หลายท่านเป็นห่วงผม ผมก็มีอุปนิสัยอย่างเงี้ย ตั้งแต่เล็กจนโตจะแก่จะตายห่ายังมีนิสัยอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับแล้วผมเนี่ย ผมถือว่าถ้าผมถูกปั้งยิงตายปั้งเลยเนี่ยผมดีใจมากนะเพราะผมไม่ต้องไปนอนป่วยให้เจาะคอสายยางนอนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะ ถือว่า ผมนั่งเจริญภาวนาหลับตาอยู่แล้วใครมาทิ่มยิงปั้งเนี่ยก็ไปเลยเนี่ยผมขึ้นสวรรค์เลยนะเพราะจิตผมยังนิ่งอยู่อะไรอยู่เนี่ยนะ ก็เลยอยากจะขายรถหุ้มเกราะผม <laughs> ผมมีรถ Fortuner น้องชายซื้อรถ Fortuner มาแล้วเขาก็เป็นห่วงผมตอนยังเป็นผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะ
ครับ
เขาเอาไปตอก ไปทำกระจกหุ้มเกราะเลยนะ หุ้มเกราะ M16 อาก้ายิงไม่ทะลุนะหมดไป ล้านกว่าบาท
ครับ
นะครับกระจกหน้าก็ หุ้มเกราะกระจกหลังก็หุ้มเกราะซ้ายขวาหุ้มเกราะประตูก็หนักเลย
ครับ
ไม่ได้ขายอ่ะท่านซื้อรถใหม่มาแลกกับผมไหม ซื้อ Fortuner ก็ได้หรือว่า Isuzu Mu X อะไรก็ได้มาแลก ไอ้ใครที่ระวังตัวนายกเทศบาลนายกอบตที่เขาจะยิงกระบาลเนี่ย
ครับ
เวลาขับรถจะได้เย็นๆไงใครประกบยิงก็ไม่เป็นไรเหมือนกับไอ้นายกเทศบาล ที่ชลบุรี โดนออกจากงานมามือปืนก็ไปประกบยิงเลยปัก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 ไม่เข้าเลยนะ
ครับ
ไปทำจากที่บริษัทเดียวกัน เพราะนั้นผม จะเสียค่าทางด่วนผมก็ลำบากนะเปิดกระจกก็ไม่ได้ต้องเปิดประตูแล้วก็ส่งค่าทางด่วน ชีวิตผมไม่กลัวตายแล้วไงโสแล้วพร้อมตายแล้วนะมาก็ใครจะสนใจก็ติดต่อมา
เดี๋ยวท่านเอารูปให้ผม insert ในคลิปได้ไหมฮะว่ารถสีอะไรรุ่นไหนอะไรเงี้ย
ได้ ไม่ต้องหรอกก็รถ
ไม่ต้อง
Fortuner แหละที่แม็กใช้เขาเรียก
อ๋อก็ให้เขา
Fortuner รุ่นไหนนะแม็ก Fortuner เอาไปให้ลูกชายใช้มันยังไม่ใช้เลยเปิดประตูหนักโอ้โห
เกิดกินน้ำมัน
แต่วิ่งเร็วเพราะ
เป็น
ไปทำเทอร์โบมา
four wheel ใช่ไหมสี่ ล้อ
4 wheel เป็นรถ Fortuner 4 wheel
ครับ
รถ Fortuner 4 wheel
แล้วจะให้ติดต่อผ่านท่านทางไหนฮะทางราชพลปะ
ติดต่อไอ้รัฐพลก็ได้รัฐพลกลิ่นเกษรนะ
ได้ผมจะได้ให้ไลน์ท่านราชพล
เดี๋ยวผมบอกงี้นะ
ครับ
FC ผมนะ ผมเนี่ยมี TikTok ผม เดี๋ยวนะ แล้วก็เปิดดู TikTok ผมเนี่ย TikTok ผมเนี่ยมันเป็นรูปอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นรูปอย่างเงี้ยเนี่ย TikTok เนี่ยนะเนี่ย
ครับอันนี้คือของท่านเล่นเองตัวจริง
เล่นไม่เป็นหรอกก็
ไม่มีชื่อครับขอดูชื่อ
ชื่ออะไรไม่รู้ดูก็ไม่ค่อยเป็นว่ะ
เขาต้อง search ไปที่ชื่อครับ เนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวผมจะเอาลง insert ให้เพื่อไปติดตามให้ FC ไปติดตาม เรวัตลิงก์โอเค
เนี่ย อันเนี้ยของผมเองเครื่องถือเองส่วนไอ้
อันนี้ตามได้เลยนะของท่านตัวจริง ครับ
รัฐพลกลิ่นเกษร Official นั่นคือห
ครับ
ลานชายพันตำรวจตรีรัฐพลกลิ่นเกษรนะ
ครับ
ของผมอันนี้ตัวจริงต่อไปเนี่ยผมจะไลฟ์อย่างนี้ครับก็จะบอกว่า
อันนี้ตัวจริง
วันนี้ผมได้เข้ามาทำการไต่สวน คดีนี้ที่ คดีนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ เป็นเรียลลิตี้ของท่าน เป็นไลฟ์สไตล์ท่าน
เป็นไลฟ์สไตล์
ครับเป็นไลฟ์สไตล์
วันนี้มากางเต็นท์ถือศีลที่นี่นะครับใครจะยิงกระบาลก็ตามมานะครับ
<laughs> มีทำกับข้าวไหม FC อยากเห็นกับข้าว
ไม่มีผมทำง่ายๆคือผมเป็นคนที่ว่า
เปิดเข้าครัว
กินอะไรก็ได้
ครับ
เวลากินไม่ได้กินอร่อยอ่ะกินแค่ผมดีใจนะเวลามีอาหารกินมื้อนึงเนี่ย ผมถือว่าผมมีข้าวกินแหละผมเป็นชาวนาไง
ครับ
ผมจะกินข้าวไม่เหลือแม้แต่เม็ดนะ
ครับ
จะกินหมดถ้าเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยเขาอุตส่าห์สละชีวิตมาให้เป็นอาหารเราแล้วเนี่ยจะไม่ทิ้งเลย
ครับ
จะตักแค่พอกินกินแล้วก็จะปลงไปด้วยว่า เขาต้องสละชีวิตมาเป็นอาหารเรานะวันหนึ่งถ้าผมตายไปผมก็ขอให้ลูกหลานเอาผมฝังในดิน
ครับ
เพื่อไปเป็นอาหารแก่พืช จะได้เป็นอาหารแก่สัตว์ เป็นวัฏจักรชีวิตอย่างนี้อย่าจองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันเลยก็มาอย่างนี้
ครับ ครับ
เพราะนั้นเนี่ยไม่มีปรุงอาหารรสชาติเด็ดๆอะไรอย่างนั้นแล้วก็มาแบบ กิน
เรียบง่าย
ก็ไม่มีอะไรกินกับน้ำไอซอสซีอิ๊วก็ได้ไม่มีอะไรก็ซอสซีอิ๊วใส่ไปหน่อยกินเพื่อปรุงให้ดำรงชีวิตอยู่ได้
ครับ
ร่างกายมันไม่ลงพุงแบบมึงอะ
ครับ
เข้าใจป่ะ
เข้าใจครับ
ไม่อ้วนไม่อะไรมันก็พอกินน้อยไงกินแค่พอดำรงชีวิตอยู่
เดี๋ยวเขาจะถามเรื่องนี้นิดนึงครับเรื่อง TikTok ท่านเพราะเดี๋ยวหลังจากเทปนี้ลงไปเนี่ยผมว่าท่านจะถล่มทลายกับ TikTok นี้
อืม
เพราะขนาดสารวัตรโอ๊ตเปิดช่องอ่ะพอบอกว่า เป็นช่องต้นฉบับของท่านเองอ่ะ
อืม
คน add ไปเป็นแสนคนแชทไปและผมเนี่ยทุกวันนี้คนทักแชทมาคุยกับผมเนี่ยก็เยอะมากวันหนึ่งเป็นร้อยส่วนมากจะร้องเรียนเรื่องจังหวัดนั้นจังหวัดนี้มีคนนี้โกงคนนี้โกง
อืม อืม อืม
นะฮะเดี๋ยวค่อยรอช่องทางติดต่อเหมือนที่ท่านจะบอกว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะออกช่องทางการร้องเรียนโดยอย่างเป็นทางการแต่เนี่ย TikTok เนี่ยถามท่านก่อนว่าท่านตอบแชท เองหรือเปล่าครับ
ตอบเองแต่ว่าตอบไม่ไหว
นั่นไงฮะ
คือหมายความว่างี้ครับ หนึ่ง ผมอย่างนี้นะไม่ใช่รังเกียจเลยนะ
ครับ
อ่านเนี่ยผมอ่านผมจะอ่านเนี่ยผมต้องใส่แว่นนะแล้วก็ดูอย่างเงี้ย
ครับ
เฮ้ยพออ่านมากๆแม่ปวดหัวมาซีกนี้นะต้องนวดนะ
ครับ
สายตาเนี่ย
แสงโทรศัพท์มันทำ
มันไม่ใช่มันเราไปเพ่งมากไม่ได้
ปฏิกิริยา ไมเกรนมันจะขึ้นใช่ไหม
ไป มันไม่ใช่ไมเกรนนะมันก็บอกตาไงมันเมื่อยไง
อ๋อ ครับ
มันเมื่อยไงนะครับ แต่ผมอ่านหมดตอนนี้ว่า มันจะเปิดช่องทางให้กับ ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาแต่อย่าร้องเรียนผมเป็นตำรวจที่เกษียณแล้ว
ครับ
ผมไม่มีหน้าที่ไม่มีอำนาจที่จะไปจับใคร ตรงนั้นค้ายาตรงนี้อะไรอย่างไงแต่ถ้าให้ข้อมูลมาเนี่ยผมก็ถ่ายทอดข้อมูลให้กับ พื้นที่ที่เขาปฏิบัติได้
ครับ
เช่นร้องเรียนมาว่ามีค้ายาตรงนั้นอย่างนี้บ้านเลขที่นี้คนนั้นคนนี้เงี้ยผมก็เอาข้อมูลในนี้ให้กับ ไอ้ตำรวจพื้นที่ได้หรือตำรวจส่วนกลางได้นะฮะ
ครับ
ส่วนอำนาจ หน้าที่ผมเนี่ย ถ้าท่านได้รับความเดือดร้อน จากการกระทำของตำรวจหรือพบตำรวจกระทำความผิดท่านร้องเรียนมา อันเนี้ย ผมเองไม่มีอำนาจด้วยตัวคนเดียวผมต้องเอาเรื่องท่านเนี่ย ไปเสนอกับที่ประชุม
ครับ
คณะเป็นรูปคณะกรรมการ8คน ว่าผมทราบมาแล้ว เรื่องนี้เรวัตทราบมาแล้วเพราะมี FC ร้องเรียนมาแจ้งข้อมูลมาท่านไม่ต้องไปเสี่ยงโดนยิงกระบาลไงผมเป็นต้นเรื่องให้
ครับ
ผมจะได้ร้องเรียนว่าร้องเรียนผู้การจังหวัดนี้กระทำความผิดอย่างนี้อย่างเงี้ย
ครับ
ผมเอาเรื่องเข้าไปผมได้รับแจ้งจาก FC มาผมรู้ว่าชาวบ้านฝากความหวังไว้กับผม
ครับ
ผมก็พร้อมที่จะทำตรงนี้ผมบอกคณะกรรมการแล้ว บอกจะไปรอให้เขามาร้องสมมุติว่าเขาอยู่นราธิวาส จะต้องให้เขานั่งรถหรือส่งจดหมายมาร้องเหรอ สอบปากคำมันต้องไปสอบกับเขาที่บ้านไปไต่สวนที่บ้าน
ครับ
ผมร้องแทนเขาดีกว่ามานี่ ไม่นั้นเขาต้องไปพึ่งท่านอัจฉริยะพึ่งคุณกันจอมพลังสายไหมต้องรอด พึ่งคุณศรีสุวรรณจันทาพึ่งคุณอะไรก็ไม่รู้ที่ว่าเป็นตัวหลักของ 4คนอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
เพิ่มเรวัตอีกคนเดี๋ยวจะร้องให้นะครับ
ครับ
แล้วก็ อะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องเนี่ย ผมยังมีความรู้ความสามารถเรื่องการสืบสวน การทุจริตคอร์รัปชันตรงไหนผมก็จะทำตัวแบบ ท่านอัจฉริยะท่านศรีสุวรรณเหมือนกันจะไปร้องปปช.ให้ <laughs> จะไปฟ้องศาลปกครองให้
เป็นนักร้อง ถ้าจะเป็นนักร้องเหมือนกัน
ไม่ใช่เป็นนักร้องหรอก
แต่ว่าดำเนินการให้
อย่าไปแดกกันมากนักสิ
ครับ
คือถ้ามันโครงการนี้เอา 30% 40% อย่างเงี้ยโอ้โหบ้านเมืองมันจะไปได้ไงวะ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยกระมิดกระเมียนกัน จะกินสัก 5% เนี่ยนี่กรรมการนะเท่านี้เดี๋ยวนี้มันบอกเอ้ยโปรเจกต์นี้เอาไปไหมขอ 30% 40% อย่างเงี้ย ถ้าผมรู้เนี่ยเพื่อแบ่งเบาไม่ให้ถูกชกแบบคุณศรีสุวรรณนะ
ครับ
คุณศรีสุวรรณเคยถูกชกตบหน้าเนี่ย
ถูกชกครับ สองครั้ง
เดี๋ยวเรวัตจะไปร้องเองบ้างจะไปร้องปปช.ให้บ้างมาเนี่ยนะ
ครับ
ในฐานะผมเป็นชาวบ้านคนหนึ่ง แล้วมึงมาชกกู อย่างนี้ดีกว่าแบ่งเบาแต่ไม่ใช่ร้องเพ้อเจ้อไปนะ
โอ้โห ครับ
เรื่องไอ้หาหมาเห่ากัดกันก็ร้องอย่างเงี้ยนะฮะ
กำลังจะถามท่านไปดีครับว่ามีข้อแม้ไหมว่าเรื่องที่จะติดต่อมาถึงท่านเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องแบบไหนหรือว่าความรุนแรงมันถึงขั้นไหนอะไรเงี้ยครับเผื่อชาวบ้านร้องทุกเรื่อง
เฮ้ย นี่เอาเรื่องใหญ่ๆดีกว่า
ครับไม่งั้นเดี๋ยวมาทุกเรื่อง
เอาเรื่องใหญ่ๆดีกว่านะครับ เรื่องข้างบ้านเปิดเพลงเสียงดังอย่างเงี้ยนะตำรวจไม่ทำงานอะไรเงี้ยนะ
แมวมาขี้ข้างบ้านเลยไม่ต้องเอามาเลยนะเรื่องเล็ก
ไม่คือให้พิจารณาว่าเรื่องใหญ่ๆเรื่องใหญ่ๆเรื่องใหญ่ๆ
ๆครับ เรื่องที่ผมโดนทุกวันอย่างเช่นพี่โอ๊คครับหนูแจ้งไปแล้วแต่ว่าตำรวจท้องที่กับพวกเขาเนี่ยเป็นพวกเดียวกันหมดเลยครับหนูไม่รู้จะหาหน่วยงานไหนเงี้ยได้ใช่ไหม
อันนี้ แจ้งไปทางช่องทางตรงไปเลยแล้งไปที่
กองปราบ
พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
อ๋อหา ท่านกล้องที่กองปราบ
ถ้าเกิดคุณไม่ไว้ใจผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็ร้องไปที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลย
ครับ
นะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ไว้ใจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดี๋ยวมันช่วยกันก็ร้องไปที่ พณท่านนายกรัฐมนตรีเลยนะครับคือร้องให้ถูกช่องทาง
ครับ
ของผมเนี่ยมันเอาแค่ ตำรวจสร้างกว่าตำรวจไปรังแกคุณ ผมเป็นกรรมการพิจารณาเรื่องวินัยตำรวจ
ครับ
เรื่องวินัยตำรวจที่จะลงโทษตำรวจ
ถ้าเอาชัดๆขออนุญาตยกตัวอย่างไม่ทราบว่าผมจะยกตัวอย่างถูกไหมตำรวจไปรังแกคุณอย่างเช่น วันนี้ผมขี่มาเฮ้ยรถผมไม่ผิดกฎเลยทุกอย่างมีใบขับขี่พรบไม่ขาดแต่เฮ้ย น้ำแอร์มึงหยดทำถนนเปิดปรับ500อย่างนี้คือถูกรังแกอย่างนี้ถือใช่ไหม
โอ้ยเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้ง
อันนั้นก็ยังไม่ได้อีก
อันนี้เรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งนะครับเรื่อง
ต้องประมาณไหนครับเรื่องต้องประมาณไหนท่านยกเคสมาหน่อย
ยกตัวอย่างเช่น ตำรวจเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นผู้เสียหายหรือเป็นผู้ต้องหาเนี่ยแล้วตำรวจไปเรียกเงินท่านเนี่ยเฮ้ย
ครับ
งานนี้คุณต้องให้ผม500,000นะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยเหมือนที่เป็นข่าวเนี่ย
ครับครับ
ร้อยเวรรองผู้กำกับคนหนึ่ง เขาเป็นผู้เสียหายขับรถ ไปแล้วก็ไปได้เงินประกันมาล้านหนึ่งแล้วก็ร้องเรียนอย่างเงี้ย500,000 เอาเรื่องใหญ่ๆหน่อยเถอะเข้าใจไหมฮะ
ครับ อ่า ครับ
เอาเรื่องใหญ่ๆหน่อยนะครับ
เหมือนเรื่องที่ออกของกระแสที่ผู้หญิง ไปโดนมีเรื่องมีราวแล้วก็ตำรวจบอกว่าถ้ามานอนด้วยกันเดี๋ยวพี่จะนั่นอะไรให้อย่างเงี้ยคือเรื่องใหญ่ถูกไหม
ครับ
อย่างนี้
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ลูกท่านเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วตำรวจไปจับแล้วก็ไปเค้น ให้รับสาภาพจนกระทั่ง เขาต้องถูกจำคุกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือแต่ถ้ามันเป็นโจรช่วยจริงๆไปลักของเข้ามา ผมเห็นพยานก็เห็นว่าโอ๊กเนี่ยเป็นคนเอากระเป๋าเรวัตไปเนี่ย
ครับ
ใช่ป่ะ
ครับ
พยานก็เห็นว่าไอ้โอ๊คเป็นคนหิ้วไปผมก็ถามตำรวจจับได้โอ๊คมึงเอากระเป๋า ของท่านเรวัตไปไว้ยังไง
ครับ
ไม่รู้ขอให้การในชั้นศาลไอ้ถ้าอย่างนี้โดนกระทืบก็ไม่ต้องมาร้องผมหรอก
ขอให้การในชั้นศาล
ไอ้ห่าตายห่าไปเถอะ
ครับ
เหมือนเป็นข่าวเนี่ย
ครับ
บอกตำรวจไปคุมถุงดำเลยเนี่ย
อ่า
ไปลักของเขาก็โอ้โธมึงชั่วไปลักของเขาแล้วก็
ครับ
ไอ้ห่า
อืม
บางที ผมพิจารณาอย่างเงี้ยนะถ้าตามหลักเกณฑ์ผมก็ต้องมาเป็นนั่นนะ
ครับ
มีกรรมการท่านหนึ่งนะเป็นกรรมการร่วมกับผมเนี่ย ให้เข้าไปดำเนินการเลยเนี่ยตำรวจเอาถุงดำไปคุมแล้วนะ <laughs> ผมบอกถ้าเป็นผมเองหนักยิ่งกว่านี้อีกมาเนี่ยนะเอาถุงดำไปคุมมันไม่ตายหรอก
ก็เป็นผมเองหนักกว่าถุงดำอีก
หนึ่งมึงลักของเขาแล้วมึงเอาไปไว้ไหนแล้วผมจะเอาของกลางมาคืนให้เขาอะ
ครับ
เหมือนกับผมไปจับมือปืนมาได้เนี่ย ไปจับมือปืนมาได้เนี่ย
ครับ
พยานเห็นชัดเจนว่ามึงเนี่ยเป็นคนไปยิงเขา
ครับ
คุณโอ๊คมึงเอาปืนไปไว้ไหนก็บอกที่มึงใช้ยิงเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าไม่บอก มึงก็ไม่ต้องติดคุก เข้าใจไหม
ใช่
มึงไม่ต้องติดคุก
สบายเลย
สบายเลย
เออตั๋วฟรีตั๋วได้ตั๋วฟรีตั๋วฟรี
ไปเลือกเกิดเอาเถอะ จะเป็นหมาหรือจะเป็นอะไรก็
<laughs> ตั๋วฟรี
ไปเจอกันในนรก
ครับ
นะครับ มันก็บอก
ครับ
ดีไม่มีกฎหมายบังคับข่มขู่ด้วยคำพูดนะไม่นั้นกูโดนดำเนินคดีนะ
เยอะมาก
ผมไม่ได้อุ้มทรมานไม่ได้เอาไปช็อตไฟเลยแต่ถ้ามึงไม่บอกก็ไป
ครับ ครับ
ผมก็ไม่ได้ออกไปไหนนะก็ไปเรือนจำหรือไปพบพนักงานสอบสวนก็
ครับ ครับ
มึงก็ไป แล้วมันคุ้มกันได้ที่ไหนล่ะมา
ครับ
เราก็ต้องการเอาวัตถุพยานมาดำเนินคดีคุณกับผมไม่มีเคยมีเรื่องโกรธเคืองกัน
ครับ
นะครับ คุณไปยิงเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าไปยิงเขาแต่ปืนของกลางมึงเอาไปซ่อนเนี่ย
ครับ
มันไปซ่อนอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะ สไลด์ลำกล้องมันอยู่ยอดตาลอีกต้นหนึ่งเข็มแทงชนวนไปไว้ยอดตาลอีกอันหนึ่ง
ครับ ครับ
อย่างเงี้ย ไอ้ตำรวจถ้าเกิดว่ามัน เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันดีงั้นนี่ไปเล่าสมัยผมไง
ครับ
สมัย นั้นยังไม่มีกล้องยังไม่มีเทคโนโลยียังไม่มีโทรศัพท์
ครับ
นะครับ มันก็ลำบาก ผมเองบอกว่าถ้าลูกหลานมันชั่วเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ ให้อย่ามาร้องผมเลย นะครับ อย่ามาร้องผมเลยถ้าลูกหลานชั่วแล้วก็
ครับ
ไปโดนบ้างผมว่าสมควรโดน นะฮะมาเนี่ยถ้ากรรมการท่านอื่นเขาจะไม่นั่นนะเราต้องอยู่ในศีลในธรรมนะมาเงี้ยแต่ผมว่าสมควรโดนให้แม่นตายไปเถอะมานะ ไปรังแกชาวบ้านเขา
คือต้อง เป็นเคสที่
เป็นชาวบ้านผู้บริสุทธิ์แล้วก็โดนรังแก
ใช่จริงๆนะครับแล้วอีกเคสหนึ่งครับท่านถ้ามีร้องเรียนมาแต่จัดฉากมาหลอกท่านว่าลูกฉันบริสุทธิ์และท่านมาเช็คมาสืบจนเจอว่าอ้าวลูกผิดจริงอันนี้
จากตำรวจเนี่ย
นอกจากไม่ช่วยแล้วโดนอีกไหมฮะ
ผมไม่มีอำนาจอะไรที่จะไปจัดการนะ
ครับ
คือผมเป็น ข้าราชการตำรวจบำนาญ
ครับ
ที่เกษียณมาแล้วนะแต่ยังเป็นปุถุชนคนไทยอันหนึ่งที่ยังรักความยุติธรรม
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็มีเวลาว่างเยอะด้วย คือถ้าผิดคือมีเวลาว่างที่จะไปทำการสืบสวนไต่สวนแล้วผมจะลงพื้นที่เองนะจะลงพื้นที่เองด้วยความที่เป็นนักสืบเก่าอะไรเก่าเนี่ย
ครับ ครับ
และเป็น ความที่เป็นคนที่ไม่กลัวอิทธิพล อะไรเนี่ย ก็จะเช็คได้ทุกเรื่องแหละปิดกันไม่ได้หรอกครับ
ครับ
ปิดกันไม่ได้หรอกครับมาเนี่ยนะแล้วก็ ฝากไปถึง น้องๆข้าราชการตำรวจลูกหลานด้วยนะผมให้ความเป็นธรรมคุณ ผมให้ความเป็นธรรมคุณคุณจะโดนร้องถ้าคุณทำงานเนี่ยจะส่งเสริมคุณด้วย จะไปบอกผู้บังคับบัญชาคนด้วยว่าเด็กคนนี้เขาทำงานดีทำงานจริงผมเป็นคนอย่างนี้นะครับผมไปทำคดีที่ ไอ้ตำรวจโดนยิงตายที่เหลาขวัญ
ครับ
ผมไปเจอรองผู้กำกับคนหนึ่งขยัน ผมยังบอกว่าไอ้เด็กคนนี้ขยัน เอามันขึ้นเป็นผู้กำกับที ย้ายที ย้ายมันมาเป็นรองผู้กำกับเมืองนครปฐมและขึ้นเป็นผู้กำกับนะครับ คือเราจะส่งเสริมคนดี
ครับ
ผมไม่รู้จักเลยครับ เหมือนกับไอ้ตำรวจทางภาคใต้เนี่ยผมก็จะโทรไปน้องพี่ชื่อเรวัช กลิ่นเกษรนะ
ครับ
ผมก็มาบอกท่านรองนายกท่านครับไอ้เด็กคนนี้คนดีครับ
ครับ
ผมไม่รู้จักมันนะ
ครับ
เพิ่งหาเบอร์โทรศัพท์มันได้ก็จะบอกเนี่ย
ครับ
ผมจะเป็นคนเงี้ยเพราะนั้นคุณทำหน้าที่ไปเถอะด้วยใจบริสุทธิ์ ผมเป็นตำรวจมาก่อนทำงานคลุกคลีตีโมงมาก่อนนะครับรู้เพราะนั้นเนี่ยจะเป็นเกราะปกป้องคุ้มครองคุณที่ทำหน้าที่
อืม
และมาเรื่องร้องทุกเรื่องอย่าไปใส่ใจเรื่องร้อง
ครับ
เรื่องร้องเข้ามาคณะกรรมการพิจารณาแล้วไม่รับคำร้อง ผมก็จะบอกเลยไม่รับคำร้อง
ครับ
ไม่รับคำร้องก็ถือว่าตกไป ที่เหลือก็ไปฟ้องศาลเอาเอง นะถ้าเขาทำผิดตำรวจทำผิดก็ไปฟ้องศาลเอาเองคือให้ความเป็นธรรมทั้งตำรวจและชาวบ้าน
ครับ
อยู่ 50-50 แต่ถ้าคุณทำชั่วนะ
ครับ
ผมจะจัดการคุณ เพราะถือว่าคุณเป็นมะเร็งร้ายใน สังคมตำรวจในอาชีพตำรวจเพราะว่า มันแย่หนักๆมันแย่หนักๆแล้วก็ต้องเชือดคอไก่ให้ลิงดูนะครับเดี๋ยวก็มีเชือดคอไก่ให้ลิงดู เพื่อให้สังคมมันดีขึ้นเรียกฟื้นความศรัทธาของชาวบ้านมานะครับ
ครับ
แล้วก็อย่าไปแอกกับชาวบ้านนอบน้อมกับคนดี กลางกับคนร้าย นะครับ แล้วก็ ก่อนจะจบเนี่ย ฝากถึงเด็ก ไอ้ตำรวจ21คนเรื่องคดีไอ้กำนันนกด้วย
ครับ
ผมรู้ว่าหนูไม่มีประสบการณ์กัน นะครับไม่มีประสบการณ์คนไม่มีประสบการณ์เนี่ยมันทำหาอะไรไม่ถูกหรอกเสียงปืนปัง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 เนี่ยตกใจใจหล่นไปที่อยู่หัวตะตุ่มแล้ว ห้ามสั่งกระสุนปืนนำเข้าปืนบอกมีลูกยิงถูกพอตายหมาเนี่ยนะโอ้ยลูกปืนจะแพงเลยต่อไปเนี่ยกระสุนนัดมันจะเป็นพันบาทเลย
สวัสดีครับผมโอพีครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่อ้วนและพี่สอนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณมากเลยที่มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดีๆให้บ้านผมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมขอถามนิดนึง เครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นของพี่สองคนเองใช่ไหม
ครับผม
แล้ว ทำไมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ถึงเจาะจงติดให้บ้านผมมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงฮะ
เครื่องกรองน้ำอันนี้มันสามารถขจัดโคลนกลิ่น แล้วก็บางทีเราอาบน้ำเราจะรู้สึกคันตัวแต่พอติดตั้งเครื่องเขาเรียกกรองดักหน้ามากดักตะกอนดักกลิ่น
ครับ
มันจะทำให้น้ำเราใสสะอาด
แล้ว ราคาติดตั้งชุดนี้กี่หมื่น
ปกติมัน 12,800 บาทแต่ถ้ามาจากรายการพี่โอ๊ค VIP เราจะติดให้ราคา 6,800 บาท
6,800 บาท
ใช่
โอ้โหเหมือนได้ฟรี
ใช่
แล้วท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดมาจากรายการผมขออย่างหนึ่งได้ไหม ฟรีค่าติดตั้งได้ไหมค่าแรง
ได้ค่ะฟรีค่าติดตั้ง
นะ ในบริเวณ
ไม่เกิน200โล
จากนครสวรรค์
จากนครสวรรค์
สิงห์บุรีอุทัยสุพรรณ
ได้หมดครับ
ขึ้นไปทางเหนือ
ไม่เกิน200โล
ไม่เกิน200โล
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นFC ที่ชมรายการผมแล้วอยู่จังหวัดไกลๆก็ไปได้หมด
ได้หมดทั่วประเทศ
เพียงแต่ว่าขอค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ
นึกว่าสงสาร
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็พี่สอนด้วยที่มาติดตั้งให้บ้านผมวันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ เบอร์พี่อ้วนแล้วก็เบอร์ของพี่สอนนะครับแล้วก็บอกมาว่าจากรายการ OVP ติดต่อมาได้เลย
ใช่
ติดตั้งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า
ด้วยประสบการณ์ 20 ปี เราจึงคัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณ
ครับ สวัสดีครับผม OVP ครับวันนี้ผมก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟจากศิลปินร็อกยุค 90 ที่เรารู้จักกันดีนะครับกาแฟบิลลี่เข้มของศิลปินบิลลี่โอแกนนั่นเองครับมันก็มี2แบบนะครับแบบ smooth กับแบบ strong นะครับวันนี้คุณแม่ทานแบบ smooth รู้สึกยังไงครับหลังจากทานแล้ว
ก็รสชาติกลมกล่อมดีนะคะก็สำหรับเราสูงอายุแล้วก็ มันจะนุ่มนวลอะทานแล้วแบบสดชื่น
แล้วแบบ strong ฮะที่พี่น้ำทานเป็นยังไงครับ
ทานแล้วรู้สึกถึงความเข้มข้น
ครับ
แล้วก็ดูสุขุมเหมาะสำหรับผมที่เป็นวิศวกรเวลาทำงานเราต้องการใช้สมอง
ครับ
และผมต้องดื่มทั้งวัน อันนี้เหมาะเลยครับ
เพื่อนๆที่สนใจอยากจะสั่งซื้อกาแฟบิลลี่เข้มนะครับในแบบ smooth และแบบ strong 2แบบนี้ไปทานนะครับก็สั่งซื้อได้ที่ ID Line ของพี่บิลลี่เลย ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ1กระปุก100 กรัมราคา190 บาทไม่แพงเลยนะครับแล้วก็ชงได้หลายวันหลายแก้วเลยอย่าลืมทักไปหาพี่บิลลี่ทาง ID Line นี้ได้เลยนะครับส่วนผมวันนี้ต้องบอกเลยว่า กาแฟบิลลี่เข้มนั้น เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม